ถ้าเห็นสถานที่จำลองไม่คักใจนะครับ เราไปดูสถานที่จริงกันเลยดีกว่าหนึ่งสองสามเฮ้ย
หนึ่งสองสาม ว้า
ปิ้งถึงแล้ว
พี่บังถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วน้องอาย วันนี้นะครับชื่อว่าวัดเจติยภูมินะครับ หรือว่าวัดพระธาตุขามแก่นนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็
ได้เข้ามาอยู่ในตัววัดแล้วนะคะ
ถึงแล้ว แดดจ้ามากเลยแบบ
แดดร้อนมากค่ะ
ปรับอากาศไม่ค่อยทันนะครับน้องอายเมื่อกี้ห้องแอร์ที่ฮอร์โมนมัง
เมื่อกี้ยังห้องแอร์ยังเย็นๆอยู่เลยค่ะ
อากาศเย็นสวยๆนะครับ
ทีนี้แบบแบบ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณแม่ป้าใจดีนะครับ
ค่ะ คุณแม่ลูกเสือชาวบ้านนะคะ
ใช่ครับที่มาร่วมให้ความรู้บรรยายประวัติความเป็นมาของพระธาตุขามแก่นและมาร่วมให้อาหารปลานะครับ ที่บริเวณ ที่เลี้ยงปลาแห่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณแม่ป้าอิลิสลาหอมชื่นใจมากๆเลยนะครับ
นางสาวเด็กหญิง
ที่มาให้ ขัน
ขันโตก
ขันโตกอาหารปลาวันนี้นะครับไงพวกเราก็ขอต้อง เหนื่อยหอบมากเลยต้องขอกลับไปฮอร์โมนมังก่อนเพื่อไปบรรยายโซนต่อไปนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นลมแดดแล้วค่ะตอนนี้
ครับเดี๋ยวต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวจะปิดกางเกงด้วยตอนที่หายตัวไปเนาะ
เออใช่
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามเฮ้ย
สอง เรื่อง
โอ้ โอ้ ใช้เวลาใช้เวลามันเยอะเหมือนกันมากเลยนะครับโอ้ย เหนื่อยมากเลยนะครับน้องอาย
เหนื่อยมากค่ะพี่ปัง
สุดท้าย โซนที่สาม
การตั้งเมืองค่ะ
ขอนแก่น อ่า Founding a City นะครับเป็นประเด็นหลักของพวกเรากว่าจะถึง
ค่ะ
เอาเล่นเอาหอบกันเลยทีเดียว เป็นยังไง
วิซานค่ะซานค่ะพี่ปัง
เป็นยังไงบ้างครับสถานที่จริงของพระธาตุขามแก่นชอบกันไหมครับ
ประทับใจกันไหมคะ
สวยสดงด